สวัสดีครับกลับมาเจอกับจู๊ดดูบอลครับก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อครับมาสรุปผลงานของจู๊ดหลายวันที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าครับย้อนหลังกันหน่อยนะครับไปวันที่ สิบหก กันเลยกับบอลลีกต่างๆครับผมที่จู๊ดยังไม่ได้สรุปให้แล้วครับและค่ำคืนนั้นครับผมกับคู่ วี ไอ พี ของจู๊ดก็บวกเข้าวินมาเต็มๆเช่นกันเลยครับคู่แรกกันเลยละครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเชลซีจัดไปหนึ่งต่อศูนย์กับอาร์เซนอลครับผมผ่าเข้าวินกันไปครึ่งใบครับและคู่ของแมนยูไนเต็ดครับผมไปเยเลสเตอร์ซิตี้ก็บวกเข้าวินมาอีกเช่นกันละครับศูนย์ต่อสามเข้าวินกันไปเต็มๆเลยทีเดียวละครับและคู่สุดท้ายกับ วี ไอ พี ครับที่จะเข้าวินกันไปปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเจอกับมาร์เซยครับโดยเลทที่ต่อกันมาลูกกว่าๆครับแต่จูจัดให้ไปที่ปารีสกันเลยคืนนี้ชนะขาดเลยอยู่แล้วละครับและพวกเขาก็ทำสำเร็จครับด้วยการชนะไปถึงสามต่อหนึ่งโดยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับช่วงนี้ลุ้นกันยาวๆเลยกับปารีสแซงต์แชร์แมงละครับพาเข้าวินกันไปเต็มๆอีกเช่นกันและคืนนี้ครับผมยังมีสเต็ปแตกกันอีกด้วยนะครับกับสามคู่ของจูที่จัดให้ไปครับมีคู่ของโรม่าเท่านั้นที่จะราคากันไปแต่สองคู่ครับผมอาร์เซนอลและเรอัลเบติสครับพาเข้าวินกันไปเต็มๆเลยทีเดียวแล้วครับถือว่ายังได้บวกกันอยู่แล้วครับผมแม้อาจจะไม่เต็มใบกันก็ตามนะครับยังสวยงามกันอยู่สำหรับสเต็ปสามของจูดแล้วครับและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับคู่ธรรมดาของจูดเมื่อคืนนั้นก็ยังมีบวกเข้าวินมาเช่นกันครับคู่แรกครับผมฟูลแลมเจอกับสเปอร์จัดไปแล้วครับฟูลแลมสองต่อศูนย์พาเข้าวินเต็มๆและสกอร์ต่ำอีกหนึ่งแนวทางก็เช่นกันแล้วครับสองบินจัดไปคู่นี้ครับและคู่ของเลสเตอร์กับแมนยูก็เช่นกันแล้วครับทั้งสกอร์สูงและแมนยูไนเต็ดครับพาเข้าวินกันสองบินกันไปเลยและคู่ของเรอัลเบติสครับผมก็ชนะเลกาเนสไปสองต่อสามเฉือนชนะกันไปพาเข้าวินอีกเช่นกันแหละครับส่วนคู่ของแอตมาดริดครับผมพลาดกันไปแล้วครับโดยการพ่ายแพ้ให้กับบาร์เซโลนากันไปถึงสี่ต่อสองแหละครับแต่กับสกอร์สูงครับผมยังได้เข้าวินกันมาสำหรับคู่นี้นะครับส่วนคู่ของโรม่าครับผมเจ้าราคากันไปหนึ่งต่อศูนย์แล้วครับกับกายาลี่เปิดบ้านชนะลูกเดียวแล้วครับและคู่สุดท้ายสตุตการ์ดครับผมเจอกับเลเวอร์คูเซ่นเป็นเลเวอร์คูเซ่นครับที่ยังทำผลงานได้ดีกลับมาชนะได้อีกหนึ่งครั้งแล้วครับโดยการบุกเยือนสามต่อสี่แล้วครับพาเข้าวินกันไปสำหรับคู่นี้และบินสกอร์สูงก็บวกมาอีกเช่นกันแล้วครับถือว่ายังสวยงามแล้วครับกับคู่ธรรมดาของจูดครับที่บวกเข้าวินกันไปและทั้งหมดนี้ก็เป็นผลงานของจูดในวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับใครตามกันอยู่ครับย้อนหลังกันไปนิดๆหน่อยๆครับก็สรุปกันให้พาเข้าวินกันไปแล้วครับช่วงนั้นบวกกันไปชุดใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับยินดีกับทุกคนที่ได้เข้าวินกันไปสำหรับคืนนั้นด้วยนะครับและอีกหลายๆคู่ครับผมที่จูดจัดให้ไปก่อนหน้านี้ครับหรือว่าหลังจากนี้แหละครับมีให้เข้าวินกันอยู่แล้วละครับกับทีเด็ด วี ไอ พี ของจูดละครับใครอยากได้แนวทางดีๆแบบนี้ทักทายจูดมาได้เลยที่ เจ ดี หกหก ครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนๆที่น่าสนใจบอลลีกบอลถ้วยบอลทีมชาติเดี๋ยวจูดจัดให้เองละครับสเต็ปสามก็มีแจกทุกๆคืนอีกด้วยละครับติดตามจูดเอาไว้ละครับและไหนจะมีกิจกรรมทายสกอร์ให้กับทุกๆคนได้ลุ้นรับรางวัลกันอีกด้วยครับแจกฟรีๆไม่มีอั้นอยู่แล้วครับแต่ช่วงนี้อาจจะขอพักกันหน่อยนะครับเดี๋ยวเราได้ลุยกันต่อแน่นอนครับกับบอลทีมชาติที่กำลังจะเริ่มขึ้นไม่อีกกี่วันนี้แหละครับเดี๋ยวจูดจัดให้ทายสกอร์รับรางวัลกันไปได้เลยนะครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆแบบนี้หรือว่าอยากร่วมกิจกรรมของจูดนะครับผมก็สามารถติดตามจูดเอาไว้ได้แหละครับที่ เจ ดี หกหก ทักทายมารับแนวทางมารับทีเด็ดกันไปได้เลยละครับพร้อมแจกให้ฟรีๆกันอยู่แล้วขอให้ทุกคนเข้าวินกันก็พอมาเป็นทีมเดียวกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับจูดครับเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปให้เลยและสำหรับวันนี้ครับผมกับแนวทางของจูดจะมีคู่อะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับลุยกันต่อเลยดีกว่าครับและสำหรับคืนนี้ครับกับการวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล สิบเก้า มีนาคม สอง ห้าหกแปด ครับค่ำคืนนี้จะกันไปแบบเบาๆหน่อยแล้วกันครับด้วยรายการแข่งขันที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับจูเลยคัดสรรมาให้สี่คู่ด้วยกันในค่ำคืนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นรายการโคป้าคาราตุนยาครับจากสเปนครับผมเอสปันญ่อลกับบาร์เซโลนาค่ำคืนนี้ครับและบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาครับกับรอบแบ่งกลุ่มเก็บแต้มเลยครับและสำหรับคู่นอกรอบคู่อื่นครับแน่นอนว่ายังมีให้ได้ลุ้นกันเหมือนเดิมครับกับบอลทีมชาติ ยู ยี่สิบสาม ครับผมใครสนใจก็ทักทายมารับแนวทางกับจู๊ดได้เลยครับที่ เจ ดี หกหก ครับจัดให้คู่นอกรอบกันไปครับเข้าวินกันต่อเนื่องทั้งคืนแต่คืนนี้ครับผมจัดไปสี่คู่เน้นๆกันเลยแบบไม่มีกักครับสำหรับ VIP เดี๋ยวเจอกันหลังบ้านนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยละครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับกับรายการโคป้าคาราลุญญาละครับที่ตอนนี้ครับผมเดินทางมาถึงรอบสี่ทีมสุดท้ายกันแล้วละครับรองชนะเลิศละครับและคืนนี้จัดให้กับการเปิดบ้านของเอสปันญ่อลที่เตรียมรับศึกหนักกันหน่อยละครับเจอกับบาร์เซโลนาละครับที่คืนนี้ครับผมใครผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จครับก็จะเข้าไปเจอกับอันดอร่าไมเคิลคีโรนาละครับที่เราแข่งกันในวันต่อๆไปครับแต่จะเป็นวันไหนเดี๋ยวจูจัดมาให้เองนะครับแต่สำหรับวันนี้ครับผมเอสปันญ่อลกับบาร์เซโลนาครับพร้อมลุยกันอยู่แล้วครับมาดูผลงานของเอสปันญ่อลกันก่อนเลยดีกว่าครับเกมในลีกห้านัดล่าสุดของพวกเขาที่ผ่านมาไปเยือนอาราเบสครับผมชนะมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเสมอไปสองเกมครับและแพ้อีกสองนัดด้วยกันล่าสุดไปเยือนมายอร์กาครับพ่ายแพ้มาอีกสองต่อหนึ่งครับเกือบจะยันเสมอไว้ได้แล้วครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จแล้วครับผมแพ้กันไปพลาดเข้าวินครับมีบวกเข้าวินกับนัดที่ชนะและเสมอกันไปเท่านั้นแต่ก็ถือว่ายังได้ลุ้นเข้าวินกันมาเรื่อยๆนะครับกับเอสปันญ่อลในราคารองเลยครับและหลายๆเกมของพวกเขาครับที่แพ้หรือว่าชนะกันมาจบด้วยสกอร์สูงอยู่ในหลายนัดอีกด้วยเลยครับส่วนเกมนี้ครับเจอกับบาร์เซโลนาแล้วครับได้เดือดกันอยู่แล้วละครับและช่วงนี้ก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องสุดๆอีกด้วยละครับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกของพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบสบายๆแล้วครับกับเบนฟิก้าครับและล่าสุดกับเกมเมลีครับไปเยือนแอตมาดริดก็บุกยิงถล่มยับไปถึงสองต่อสี่กันเลยด้วยครับผ่าเข้าวินกันมายาวๆในทุกนัดที่ชนะในตอนนี้แหละครับสิบนัดที่ผ่านมาของพวกเขาครับไม่พลาดแพ้ใครเลยอีกด้วยครับมีเสมอกับแอตมาดริดในเกมบอลถ้วยอีกหนึ่งนัดเท่านั้นแหละครับที่เปิดบ้านกันไปแต่ที่เหลือชนะมาได้ทั้งหมดเกมเหย้าและเกมเยือนเลยนะครับและผ่าเข้าวินได้เกือบทุกนัดที่ชนะกันไปด้วยและส่วนใหญ่ครับยังเป็นการจบด้วยสกอร์สูงกันไปอีกครับล่าสุดสองเกมติดต่อกันมาแล้วละครับไปสกอร์สูงและจากการเจอกันที่ผ่านมาครับผมเป็นบาร์เซโลนานะครับที่เอาชนะเอสปันญ่อลมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วละครับผมมีเสมอกันไปแค่สี่นัดเท่านั้นแหละครับชนะถึงหกเกมด้วยกันในลีกฤดูกาลนี้ครับผมเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะไปได้อีกด้วยละครับแต่กับการพาเข้าวินครับผมยังต้องลุ้นกันหน่อยละครับกับบาร์เซโลนาเพราะหลายเกมครับเป็นทางด้านเอสปันญ่อลละครับที่พาเข้าวินไปได้มากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นนัดที่เสมอหรือว่าแพ้ไม่เกินราคากันก็ตามครับหลายๆเกมครับได้เรทราคาที่ต่อมาค่อนข้างสูงครับเอสปันญ่อลก็โชว์เหนียวก็ให้เลยครับยันบาร์เซโลนาไหวครับผมถึงจะแพ้กันมาก็ไม่เกินราคาแล้วครับทำให้หลายๆเกมครับพาเข้าวินกับราคารองมาได้ตลอดเลยครับกับเอสปันญ่อลครับและการเจอกันของพวกเขาครับก็จบด้วยสกอร์ต่ำมาอีกหลายๆนัดด้วยและเลทคืนนี้ครับผมให้บาร์เซโลนาครับต่อกันที่หนึ่งลูกครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับบาร์เซโลนามากกว่าด้วยนะครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่าครับและด้วยเกมนี้ครับเป็นเกมบอลถ้วยรายการโคป้าคาตาลุญญาละครับที่ไม่ได้สำคัญอะไรมากกันอยู่แล้วละครับกับหลายๆทีมที่มาเล่นในรายการนี้แหละครับ ทำให้คืนนี้บาร์เซโลนาครับผมมีเตรียม rotation นักเตะกันชุดใหญ่อยู่แล้วครับมาเคาะสนิมกันหน่อยปัดฝุ่นกันนิดแหละครับตัวสำรองค่ำคืนนี้ครับที่จัดมาเต็มสูบกันอย่างแน่นอนแหละครับและได้เจอกับเอสปันยอนกันอีกด้วยแหละครับแน่นอนครับพวกเขาก็มีหวังเช่นกันครับในรายการนี้อย่างน้อยถ้าคว้าแชมป์ไปได้ก็ยังดีกว่าแหละครับแต่คืนนี้ครับผมด้วยการเจอกับบาร์เซโลนาครับไม่ใช่เรื่องง่ายกันอยู่แล้วละครับแค่เกมลีกของพวกเขาที่ผ่านมาก็เป็นรองกว่าบาร์เซโลนากันมาตลอดแหละครับค่ำคืนนี้เปิดบ้านอาจจะได้เปรียบกว่านิดหน่อยครับแต่เจอกับบาร์ซ่าค่ำคืนนี้ครับก็มีเหนื่อยกันแล้วครับแต่ด้วยเกมนี้ครับไม่มีความกดดันอะไรมากมายอยู่แล้วละครับจะแพ้ชนะยังไงก็ไม่ได้มีผลอะไรมากเลยครับทำให้คืนนี้ครับได้เลยที่เปิดมาหนึ่งลูกพอดีครับจูดูแล้วครับเจ้าบ้านอย่างเอสปันยอนครับเก้าสิบนาทีค่ำคืนนี้พวกเขาน่าจะเอาอยู่เลยทีเดียวแหละครับโดยการเจอกันที่ผ่านมาครับก็แพ้แค่ลูกสองลูกเท่านั้นเองแหละครับกับเกมลีกและเป็นเกมที่สำคัญมากกว่านี้ครับและยิ่งคืนนี้ครับผมบาร์เซโลนาครับเตรียม rotation นักเตะอยู่แล้วละครับทำให้เกมนี้น่าจะเบาแรงทางด้านเอสปันยอนไปได้เยอะเลยครับทำให้คืนนี้ด้วยเลยที่เปิดมาหนึ่งลูกครับชุดขออยู่ลุ้นกับทีมรองอย่างเอสปันยอนกันไปดีกว่าครับที่คืนนี้อย่างน้อยครับก็เล่นในบ้านของตัวเองถ้าจะแพ้ก็แพ้แค่ลูกเดียวเจ้าราคากันไปเท่านั้นแหละครับแต่เกมนี้ครับลุ้นยันเสมอไปเลยดีกว่าครับที่เก้าสิบนาทีค่ำคืนนี้เอสปันยอนกับความเป็นรองกว่าของพวกเขาครับยังไงก็ยังเอาอยู่แหละครับยันเสมอเกมนี้พาเข้าวินกันไปครับส่วนสกอร์จบเกมนัดนี้ไปที่สกอร์สูงกันเลยคืนนี้ยิงกันมาในแล้วครับสองต่อสองเกมนี้ไปถึงราคาอย่างแน่นอนแล้วครับสี่ลูกรวมจัดไปเลยกับเอสปันยอนและสกอร์สูงคืนนี้ไปถึงราคาพาเข้าวินต่อเนื่องครับและมาต่อกันคู่ที่สองครับคู่นี้เวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับไปกันที่บอลโลกรอบคัดเลือกกันหน่อยดีกว่าครับสองพันยี่สิบหกครับที่ตอนนี้อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มเก็บแต้มกันแล้วครับโซนแอฟริกาและคืนนี้ครับไปกันที่กลุ่ม ดี กันก่อนเลยละครับกับการเปิดบ้านของเอสวาตินีครับที่ตอนนี้พวกเขาครับอยู่ท้ายสุดของกลุ่มกันเลยอันดับที่หกครับและยังเก็บแต้มมาไม่ได้เลยครับแม้แต่แต้มเดียวและคืนนี้ต้องเปิดบ้านเจอกับทีมอันดับหนึ่งของกลุ่มกันอีกด้วยละครับอย่างแคเมรูนละครับที่ตอนนี้เก็บมาได้แปดแต้มกันแล้วนำอยู่ในตอนนี้ครับแต่ก็มีสองทีมอันดับสองและสามครับตามหลังกันมาไม่ห่างครับอย่างไว้ใจไม่ได้แล้วครับในตอนนี้ครับแม้จะนำอันดับหนึ่งกันก็ตามมาดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนเลยดีกว่าครับไปทางด้านเอสวาตินีครับกับเกมผลพวกเขาในรอบเก็บแต้มที่ผ่านมาครับอาการค่อนข้างย่ำแย่ครับเพราะว่าเอาชนะใครไม่ได้เลยแพ้ทุกนัดที่ผ่านมาสี่เกมติดเลยละครับไม่มีแม้แต่แต้มเดียวในตอนนี้ครับและผ่านมาครึ่งทางแล้วละครับเหลืออีกสี่นัดเท่านั้นยังเก็บแต้มมาไม่ได้เลยละครับมีแค่พาเข้าวินไปได้แค่นัดเดียวเท่านั้นแหละครับผมกับการไปเยือนมาเลเซียแล้วครับผมและแพ้ไม่เกินราคาเลยครับเลยพาเข้าวินมาได้หนึ่งนัดด้วยกันครับแต่ก็เป็นการแพ้กันไปทั้งหมดแล้วครับแต่ด้วยหลายๆเกมที่พลาดแพ้กันมาครับก็จบด้วยสกอร์ต่ำกันไปเป็นสูตรใหญ่นะครับหนึ่งต่อศูนย์ส่งมากแล้วครับผมไม่เกินสองลูกกันเลยในแต่ละเกมแต่เกมนี้ครับผมต้องเจอกับแคเมรูนแล้วครับที่ล่าสุดนำอันดับหนึ่งครับด้วยการชนะไปสองเสมออีกสองเกมด้วยกันแล้วครับที่เป็นสองเกมเปิดบ้านที่เก็บชัยชนะกันมาได้ทั้งหมดแล้วครับพร้อมกับพาเข้าวินกันไปกับนัดที่ชนะแล้วครับและยิงยับกันด้วยแต่กับเกมเยือนของพวกเขาครับค่อนข้างฝืดกันไปหน่อยแล้วครับที่สองเกมที่ออกไปเยือนทำได้แค่เสมอกันไปเท่านั้นล่าสุดไปเยือนแองโกลาครับเสมอกันไปอีกหนึ่งต่อหนึ่งไม่พาเข้าวินกันเลยแล้วครับกับเกมเยือนในตอนนี้ทำให้คืนนี้ครับผมกับการออกไปเล่นนอกบ้านของพวกเขาครับแม้จะเหนือกว่าก็ตามนะครับแต่ก็ต้องลุ้นกันหน่อยแล้วครับว่าเกมนี้จะชนะได้เกินราคาหรือเปล่าปอเลตขั้นคืนนี้ครับผมให้แคเมรูนครับต่อกันที่ลูกควบลูกครึ่งกันเลยและมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านเอสวาตินีมากกว่าด้วยครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกเท่านั้นมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์ต่ำมากกว่า และสำหรับเกมนี้ครับสองทีมหัวท้ายตารางมาเจอกันครับแน่นอนว่าเจ้าบ้านอย่างเอสวาตินีครับพวกเขาเป็นรองกว่าอยู่แล้วละครับในเกมนี้ด้วยผลงานที่ย่ำแย่กันสุดๆในกลุ่มแล้วครับแค่เจอกับทีมอื่นๆครับผมก็เอาชนะไม่ได้คืนนี้มาเจอกับทีมหัวตารางอันดับที่หนึ่งอย่างแคเมรูนอีกด้วยแล้วครับไม่ง่ายอย่างแน่นอนที่เกมนี้จะเปิดบ้านและยันไหวครับจึงแคเมรูนกับเกมเยือนของเขาตอนนี้จะค่อนข้างมีปัญหาที่ยังเก็บชัยชนะนอกบ้านมาไม่ได้เลยก็ตามครับแต่ด้วยการเจอกันทีมรองกว่ามากๆอย่างเอสวาตินีในค่ำคืนนี้ยังไงแคเมรูนก็กินขาดอยู่แล้วละครับเลทอาจจะเปิดมาสูงกันนิดหน่อยครับแต่คืนนี้ยังไงก็ไปถึงนัดนี้พวกเขาเตรียมเก็บสามแต้มและยิงยับได้มากกว่าเดิมแน่นอนครับคืนนี้กับการไปเยือนยังไงก็ต้องเชื่อมือแคเมรูนแล้วครับจูดขอฟันธงให้กับทีมเยือนอย่างแคเมรูนกันไปเลยจ่าฝูงคืนนี้เตรียมเก็บสามแต้มและพาเข้าวินกันไปครับส่วนสกอร์จบเกมค่ำคืนนี้ครับก็ติดที่สกอร์สูงกันไปเลยละครับอย่างน้อยๆครับเกมนี้ครับผมสองลูกรวมที่ต่อเอาไว้ครับไม่เจ้าราคาก็ไปถึงราคามีจบศูนย์ต่อสองพอดีราคาครับแต่จูดมองว่าเกมนี้อาจจะมีมากกว่านั้นบุกยิงถล่มยับยับกันไปแล้วครับกับแคเมรูนเหนือกว่าทุกทางได้เปรียบกว่าทุกด้านอยู่แล้วละครับเกมนี้จัดไปกับแคเมรูนและสกอร์สูงได้เลย และมาต่อกันคู่ที่สามครับเวลาเดียวกันเลยสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีครับไปกันที่กลุ่ม H ครับผมในบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนกันครับโซนแอฟริกาที่ตอนนี้เดินทางมาถึงนัดที่ห้าในรอบเก็บแต้มเหมือนกันทั้งหมดเลยครับและเกมนี้ไปกันที่เกมเปิดบ้านของลิเบเรียเลยครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สามของลีกมีเจ็ดแต้มด้วยกันแล้วครับแต่ก็ยังต้องลุ้นโควต้ากันต่อแล้วครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับที่ห่างจากอันดับที่หนึ่งและสองอยู่ไม่กี่คะแนนเท่านั้นแหละครับแต่คืนนี้ครับต้องเปิดบ้านเจอกับตูนิเซียครับจ่าฝูงของกลุ่มอันดับที่หนึ่งที่ตอนนี้มีสิบแต้มด้วยกันแล้วครับนำห่างอยู่สามคะแนนด้วยกันในตอนนี้ครับมาดูผลงานของลิเบเรียกันก่อนเลยดีกว่าครับในรอบเก็บแต้มที่ผ่านมานัดล่าสุดครับไปเยือนซาโตเมครับเฉือนชนะมาได้ศูนย์ต่อหนึ่งเลยครับแต่ก็เจ้าราคากันไปไม่พาเข้าวินเลยครับและอีกหนึ่งนัดที่เก็บชัยชนะมาได้อย่างสวยงามครับคือการเปิดบ้านเจอกับอิวเคทอริกินีครับและซัดยาวไปถึงสามต่อศูนย์กันเลยอีกด้วยพาเข้าวินกันมาแล้วครับส่วนอีกสองเกมที่เหลือครับเป็นการแพ้กับมาลาวีคาบ้านกันไปศูนย์ต่อหนึ่งครับและเสมอกับนาบิเบียในเกมเยือนอีกหนึ่งนัดนัดแรกครับผมออกสตาร์ทไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แล้วครับที่แพ้กับมาลาวีกันไปแล้วครับแต่หลังจากนั้นสามเกมของพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยชนะและเสมอติดต่อกันมาครับถือว่ามีผลงานที่เหนียวแน่นพอสมควรส่วนผลงานของตุนิเซียในตอนนี้ครับก็ไปได้สวยกันมากๆอยู่แล้วละครับที่มาเสมอกับนามิเบียในเกมล่าสุดที่ออกไปเยือนศูนย์ต่อศูนย์เท่านั้นครับที่เหลืออีก สองสาม เกมที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะกันมาได้ทั้งหมดแล้วครับสามเกมติดต่อกันเลยยิงเกมเปิดบ้านครับยิงยับกันไปแต่กับเกมเยือนครับก็ไม่ได้เดือดกันสักเท่าไหร่แล้วครับก็ชัยชนะกันไปศูนย์ต่อหนึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วครับแต่ที่น่าเสียดายครับการพาเข้าวินของพวกเขาครับผมที่หลายเกมครับทำได้แค่เจ้าราคากันไปเท่านั้นและไปไม่ถึงราคากันเลยด้วยแล้วครับกับเกมที่เสมอล่าสุดครับทำให้ตอนนี้ครับไม่พาเข้าวินกันเลยกับผลงานของตูนิเซียแหละครับมีแต่สกอร์จบเกมแล้วครับที่ยังจบด้วยสกอร์ต่ำกันไปเป็นส่วนใหญ่แล้วครับถึงแม้เกมแรกจะยิงไปถึงสี่ต่อศูนย์ในการเจอกับซาโตเม่ครับก็ไปไม่ถึงราคากันอยู่ดีแหละครับด้วยเลทที่เปิดมาค่อนข้างสูงและจากการเจอกันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับเคยเจอกันในรายการแอฟริกาเนชั่นคัพมันมาแล้วครับสองฤดูกาลด้วยกันปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหกนะครับและเป็นลิเบเรียแหละครับที่เปิดบ้านเอาชนะตูนิเซียไปได้ก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับและเกมที่สองครับผมเป็นตูนิเซียแล้วครับในปี สองพั พันสิบหก ที่กลับมาเปิดบ้านแก้มือได้สำเร็จแล้วครับและชนะกันไปถึง สี่ต่อหนึ่ง กันเลยละครับและนัดสุดท้ายที่เจอกันครับก็ผลัดกันพาเข้าวินกันมาและจบด้วยสกอร์ต่ำและสูงกันไปแต่กับค่ำคืนนี้ครับผมผ่านมาสิบปีแล้วละครับผมทำให้ต้องมาลุ้นกันใหม่แล้วครับว่าเกมนี้กับการเปิดบ้านของลิเบเรียครับพวกเขาจะเอาชนะตูนิเซียได้เหมือนเดิมหรือไม่และเลทคืนนี้ครับผมให้ตูนิเซียครับต่อกันแค่ครึ่งลูกเท่านั้นและมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านลิเบเรียมากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่แค่สองลูกมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าและโดยเกมนี้ครับผมกลับมาเจอกันกับทั้งสองทีมครับดูแล้วลิเบเรียเองครับก็ไม่ได้แย่กันเลยนะครับกับผลงานล่าสุดของพวกเขาที่ชนะและเสมอกันมาต่อเนื่องครับแต่โดยเกมนี้ครับเป็นการเจอกับทีมจ่าฝูงอย่างตูนิเซียครับที่ตอนนี้ฟอร์มและผลงานของพวกเขาครับถือว่าดูดีกันมากๆดีที่สุดในกลุ่มอยู่แล้วละครับและการไปเยือนมาลาวีที่ผ่านมาครับผมก็เฉือนชนะไปได้ด้วยแหละครับกับลิเบเรียแล้วครับที่พลาดแพ้คาบ้านให้กับมาลาวีกันมาแล้วครับในเกมแรกกันเลยทำให้ฤดูกาลนี้ครับกับการเจอกับทีมหัวตารางอย่างตูนิเซียครับน่าจะยากลำบากกันพอสมควรเลยทีเดียวกับบอลโลกรอบเก็บแต้มในนัดนี้แหละครับทำให้เกมนี้ครับจูดยังมองไปที่ทีมเยือนอย่างตูนิเซียอยู่ดีแหละครับถึงเกมเยือนของพวกเขาจะไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่กันก็ตามแต่การไปเยือนลิเบเรียค่ำคืนนี้ครับยังไงก็ดูดีกว่าได้เหนือกว่าอยู่แล้วละครับอย่างน้อยค่ำคืนนี้บุกเฉือนชนะสักศูนย์ต่อหนึ่งยังไงก็พาเข้าวินกับเลทนี้แหละครับจึงแม้เลยจะเปิดมาไม่ได้สูงอะไรมากแค่ครึ่งลูกเท่านั้นแต่นัดนี้ยังไงก็เป็นตูนิเซียแหละครับที่ทำได้สำเร็จอย่างแน่นอนไม่มีจบเสมออยู่แล้วละครับค่ำคืนนี้เก็บสามแต้มต่อเนื่องกับตูนิเซียครับส่วนสกอร์จบเกมครับไปที่สกอร์ต่ำกันก็พอแล้วครับนัดนี้อย่างมากก็ยิงแค่ศูนย์ต่อสองแหละครับเจาะราคากันไปเท่านั้นแต่เกมนี้ครับศูนย์ต่อหนึ่งจัดไปแน่นอนไม่เกินราคาครับอยู่ลุ้นกับตูนิเซียและสกอร์ต่ำจัดเข้าวินกันไปได้เลยครับและมาถึงคู่สุดท้ายครับผมเวลาเดียวกันเลยแหละครับกับบอลโลกรอบคัดเลือกเหมือนเดิมครับโซนแอฟริกานัดที่ห้าแล้วครับแต่กลุ่มนี้ครับไปกันที่กลุ่ม ไอ กันหน่อยแล้วครับกับการเปิดบ้านของเซ็นทรัลแอฟริกาครับที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ห้าของกลุ่มครับมีสี่แต้มด้วยกันเตรียมเปิดบ้านคืนนี้เจอกับมาดากัสการ์แล้วครับที่นำอยู่อันดับที่สามของกลุ่มมีเจ็ดแต้มด้วยกันแล้วละครับตามสองอันดับแรกอยู่แค่สองคะแนนเท่านั้นด้วยที่ถือว่าไม่ได้ห่างกันเลยแหละครับมาดูผลงานของเซ็นทรัลแอฟริกากันก่อนดีกว่าครับสามแต้มของพวกเขาครับเก็บมาได้แค่นัดเดียวเท่านั้นในตอนนี้กับการเปิดบ้านเอาชนะชาร์จไปหนึ่งต่อศูนย์ครับกับเกมอื่นๆครับที่ไปเยือนสามนัดที่ผ่านมาอย่างมากก็ทำได้แค่เสมอกันไปเท่านั้นที่ไปเยือนมาลีครับที่เหลือแพ้กันไปทั้งหมดเลยสองเกมแต่ด้วยฟอร์มของพวกเขาที่ยังเหนียวแน่นครับทำให้หลายๆเกมพาเข้าวินกับราคารองมาได้แล้วครับถึงสามนัดด้วยกันครับเกมที่ชนะก็ด้วยหรือว่าแพ้ก็ตามเลยครับแพ้กับกาหน้ากระผมด้วยการไปเยือนสี่ต่อสามล่าสุดครับก็พาเข้าวินกับราคารองกันมาและเกมที่ชนะและก็เสมอก็บวกกันไปยาวๆครับในช่วงนี้กับผลงานของเซ็นทรัลแอฟริกาครับแต่ด้วยเกมนี้ครับเจอกับมาดากัสการ์แล้วครับที่ผลงานของพวกเขาฤดูกาลนี้ถือว่าดูดีกว่ามากๆเลยครับที่ชนะมาสองเกมติดแล้วกับการไปเยือนชาร์จยิงไปถึงศูนย์ต่อสามกันเลยด้วยและการเปิดบ้านกับโคโมโรสครับก็ชนะมาอีกสองต่อหนึ่งและล่าสุดครับผมเจอบ้านกับมาลีแล้วครับก็ยังเสมอไว้ได้อีกแล้วครับไม่พลาดแพ้ครับศูนย์ต่อศูนย์ด้วยกันพร้อมกับพาเข้าวินได้ทั้งสี่เกมติดต่อกันมาเลยเลยครับเกมแรกครับผมที่ไปเจอกับกาหน้าครับด้วยการไปเยือนก็แพ้ไปแค่หนึ่งต่อศูนย์เท่านั้นพาเข้าวินกับราคารองมาได้ด้วยนะครับตอนนี้บวกกันมายาวๆเลยแหละครับกับทางด้านมาดากัสการ์ครับสี่เกมติดต่อกันแล้วลุ้นได้ทุกนัดเลย แต่จากการเจอกันที่ผ่านมาครับผมเป็นทางด้านเซ็นทรัลแอฟริกาครับที่ทำผลงานได้ดีกว่ามาตลอดแล้วครับโดยการเจอกันในแอฟริกาเนชั่นครับเมื่อหลายฤดูกาลก่อนครับผมเป็นเซ็นทรัลแอฟริกาครับที่ชนะมาดากัสการ์มาได้ถึงสามเกมติดต่อกันทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนกันเลยและก่อนหน้านั้นที่เจอกันก็จบด้วยการเสมอกันไปอีกสองนัดแล้วครับมีแค่ครั้งแรกที่พวกเขาเคยเจอกันเท่านั้นแหละครับในปี สองพันสิบห้า ครับกับบอลโลกรอบคัดเลือกแหละครับโดยการเปิดบ้านของเซ็นทรัลแอฟริกาพ่ายแพ้ให้กับมาดากัสการ์กันไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นครับที่เหลือก็เป็นเซ็นทรัลแอฟริกาแล้วครับที่เก็บชัยชนะและยันเสมอพร้อมกับพาเข้าวินติดต่อกันมาทุกๆเกมที่เจอกันเลยแหละครับแต่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับผมคืนนี้ต้องมาลุ้นกันใหม่กับบอลโลกรอบคัดเลือกปีนี้แหละครับและเลทคืนนี้ครับให้ทั้งสองทีมต่อกันที่เสมอด้วยแหละครับและมีค่าผลตอบแทนให้กับเจ้าบ้านเซ็นทรัลแอฟริกามากกว่าครับส่วนสกอร์จบเกมอยู่ที่สองลูกเท่านั้นมีค่าผลตอบแทนให้กับสกอร์สูงมากกว่าและเกมนี้ครับผมเลทเปิดมาให้เสมอกันด้วยแหละครับจากที่หลายๆเกมครับผมเลทปอปอครับไม่ก็ครึ่งควบลูกแหละครับที่เคยเจอกันมาแต่ด้วยผลงานตอนนี้ของมาดากัสการ์ครับที่ดูดีกว่าเยอะเลยทีเดียวแหละครับหลายๆเกมพวกเขาเก็บชัยชนะอย่างเสมอมาตลอดครับพร้อมกับพาเข้าวินต่อเนื่องมาอีกด้วยครับทำให้คืนนี้กับการไปเยือนของเซ็นทรัลแอฟริกาครับดูแล้วน่ามีลุ้นที่จะแก้มือได้มากกว่าแหละครับจากที่เคยเป็นรองมากกว่าตอนนี้ครับผมพวกเขาดูดีกันมากๆกับมาดากัสการ์และช่วงนี้เซ็นทรัลแอฟริกาครับก็ดูฝืดๆกันไปอีกด้วยครับแม้จะเปิดบ้านกันก็ตามครับทำให้เกมนี้จู๊ดขออยู่เล่นกับทีมรองอย่างมาดากัสการ์กันไปดีกว่าแล้วครับที่ผ่านมาเคยพลาดแพ้มาให้ตลอดแล้วครับแต่เกมนี้พวกเขาไม่แพ้อย่างแน่นอนฤดูกาลนี้จัดให้เลยละครับกับมาดากัสการ์แล้วครับเกมนี้จู๊ดฟันธงไปเลยกับพวกเขาครับเลทเสมอยังไงก็เอาอยู่ครับถ้าไม่ชนะในค่ำคืนนี้ครับก็จบด้วยการเสมอกันไปเจ้าราคากันไปเท่านั้นครับแต่สำหรับสกอร์ต่ำครับผมน่าลุ้นยิ่งกว่านะครับที่เกมนี้จะจบด้วยสกอร์ต่ำกันอย่างแน่นอนศูนย์ต่อศูนย์ ศูนย์ต่อหนึ่งคืนนี้ครับยังไงก็ไม่เกินสองลูกรวมอยู่แล้วไปกับมาดากัสการ์และสกอร์ต่ำจัดไปเข้าวินต่อเนื่องครับจู๊ดดูบอลจัดให้และสำหรับค่ำคืนนี้ครับผมจัดสี่คู่เต็มๆไปเลยเลยครับแบบไม่มีอั้นไม่มีกักเลยครับคู่แรกครับผมเอสปันยอลเจอกับบาร์เซโลนาไปกับเอสปันยอลครับคู่นี้ทวนให้อีกรอบนะครับเลทเปิดมาหนึ่งลูกกับรายการบอลถ้วยที่ไม่ได้สำคัญครับคาตาลุญญาแล้วครับนัดนี้เอสปันยอลเก้าสิบนาทียังเสมอไว้ได้ครับหรือจะไปสกอร์สูงก็ได้ยิงกันสนุกหน่อยนะครับสองต่อสองคืนนี้สี่ลูกรวมไปถึงราคาครับและคู่ที่สองครับบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วครับโซนแอฟริกาในรอบแบ่งกลุ่มเก็บแต้มแล้วครับผมเอสวาตินีเปิดบ้านเจอกับแคเมรูนครับนัดนี้เลยเปิดมาค่อนข้างสูงลูกควบลูกครึ่งกันเลยทีเดียวแต่แคเมรูนคืนนี้ไปเยือนยังไงก็ชนะได้ครับผลงานและฟอร์มตอนนี้ครับแตกต่างกันสุดขั้วทีมเยือนโหดกว่าอยู่แล้วละครับจัดให้ได้สบายและยังไปสกอร์สูงอีกด้วยคู่นี้ครับสามลูกรวมไปถึงราคาและคู่ที่สามครับผมลิเบเรียเจอกับตูนิเซียครับนัดนี้ให้ทีมอันดับหนึ่งอย่างตูนิเซียกันไปเลยคืนนี้กับการไปเยือนไม่มีพลาดครับอย่างน้อยก็เฉือนชนะกันไปผ่าเข้าวินเกมนี้เจอกับลิเบเรียครับยังไงก็เหนือกว่าอยู่แล้วไปกับตูนิเซียและสกอร์ต่ำได้เลยครับและคู่สุดท้ายครับผมไปกับมาดากัสการ์กันเลยที่คืนนี้ไปเยือนเซ็นทรัลแอฟริกาแล้วครับโดยเลยเปิดมาเสมอค่ำคืนนี้ไม่จบเสมอเจ้าราคาก็เป็นมาดากัสการ์นี่แหละครับที่บุกเฉือนชนะกันไปหรือจะอยู่ลุ้นกับสกอร์ต่ำก็ยังได้แล้วครับเกมนี้ไม่จบกันเยอะอยู่แล้วละครับสองทีมสูสีศูนย์ต่อศูนย์ ศูนย์ต่อหนึ่งจบสกอร์ต่ำจัดเข้าวินไปได้เลยครับและทั้งหมดนี้ก็เป็นสี่คู่ของจูแล้วครับที่พร้อมจัดเข้าวินให้ในค่ำคืนนี้แหละครับเลือกเข้าวินตามใจชอบได้เลยแบบไม่มีกักครับแต่สำหรับใครที่อยากได้คู่ วี ไอ พี ของจูครับแน่นอนว่ายังมีเสิร์ฟให้เหมือนเดิมนะครับกับคู่อื่นๆที่น่าสนใจแล้วครับมีจัดให้อยู่แล้วคู่นอกรอบนะครับนอกเหนือจากสี่คู่ค่ำคืนนี้ จัดเข้าวินกันให้เหมือนเดิมเลยครับพร้อมส่งให้ถึงมือสเต็ปสามก็มีให้ได้ลุ้นกันอีกด้วยครับทักทายจูดมาได้เลยที่ เจ ดี หกหก ครับหรือกดลิงก์ใต้คลิปข้างล่างมาเจอจูดได้เช่นกันเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ไปให้แล้วเจอกันครับกับจู๊ดดูบอล เจ ดี หกหก เจ้านั้นนะครับและก็จบไปแล้วทั้งหมดเจ็ดคู่จู๊ดดูบอลจัดให้คัดสรรมาเน้นทุกคืนแบบนี้ครับใครชอบคู่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและอย่าลืมกด Subscribe ให้กับจู๊ดด้วยนะครับขอขอบคุณแฟนบอลและนักลงทุนทุกๆคนครับที่ให้กำลังใจจู๊ดในวันนี้และสำหรับวันอื่นจะมีคู่อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ครับและจู๊ดจัดให้เจ็ดคู่เหมือนเดิมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ